สวัสดีครับ และมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคย วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ มันคือไฟ LED นะครับคุณผู้ชม แต่น่าเสียดายที่เจ้านายผมทำกล่องและคู่มือมันหายไป ผมเลยไม่รู้สเปคอะไรมากมายนะครับ แต่จะมา test ให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะครับทำไมวันนี้ผมถึงเอาเจ้าตัวนี้มารีวิว เพราะว่าผมเห็นใน ลาซาด้า Shopee อยู่สักระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วผมต้องการหามาทดแทนเจ้าตัวเดิมนะครับ เจ้าตัวเดิมมันก็เป็นไฟฉายแล้วก็จะเป็นไฟ LED ซึ่งมันใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือมันตอบโจทย์นะครับ สเปคหรือคุณสมบัติของมันเดี๋ยวจะเริ่มไล่มนให้กับคุณผู้ชมได้ฟังต่อไป อันดับแรกเลยนะครับ มาดูที่วัสดุของมันก่อนนะครับ วัสดุของมันราคาประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบ กว่าบาทให้ตายเธอโรบินลิมเบี้ยว ถูกไหมผมถือว่าถูกนะครับ ถูกนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม สิ่งที่คุณผู้ชมได้มากับราคาของมันถือว่าถูกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้นะฮะจะเป็นที่ห้อยกับกระเป๋าอ่ะคุณผู้ชมสามารถเอาไปเกี่ยวคอเกี่ยวที่ห้อยกระเป๋าเกี่ยวอะไรก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ มันเหมือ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 นเป็น เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงนะกับพวกอะไรนะ พวกที่ไป backpack ไอ้ปีนขึ้นเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ ถือว่าใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ ลองลงมานะครับ ก็ไอตัวหน้าปัดตัวอะไรก็เป็นพลาสติก ถือว่าเกรดถือว่าแบบเกรดดีอ่ะเนี่ยอย่างอย่างอย่างช่องอะไรวะ อันนี้คือช่องที่ที่ชาร์จนะครับ ก็คือเป็น Type C นะฮะ มีเนี่ยตัวอะไรนะ ไอไอพลาสติกอะ ยืดหยุ่นอะเอาไว้ปิดมันอะเฮ้ยทำออกมาดีมากเลยอะแล้วตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดนะครับ ก็มีพลาสติก แบบยืดหยุ่นอะทำออกมาดีมากนะครับ ตูดของมันเนี่ยเป็นเกลียวอะไรนะหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมที่แบบว่าที่คุณผู้ชมจะสามารถเห็นแบบพวกเกลียวกล้องอะไรทั่วไป พวกนั้นน่ะเอาไปเสียบหมุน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 ใส่ขาตั้งกล้องอ่ะแล้วก็เอาตั้งได้เลยนะครับเฮ้ยถือว่าทำออกมาโอเคนะสำหรับราคา เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ ผมก็เลยจัดมาอีกตัวหนึ่ง รวมกันแล้วผมมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตอนแรกกะว่าเฮ้ยคือไฟอะไรนะไฟเพดานของรถยนต์มันเสียนะครับกะว่าจะเอาไว้ในนั้นนะครับ แต่ลืมไปว่าตัวนี้มันใช้แบตนะฮะฉะนั้นถ้าเอาไว้ในรถมากเนี่ยมันก็โดนความร้อนเดี๋ยวมันก็เสื่อมนะครับ ก็เลยแบบเออเอามาไว้ในห้องนอนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไว้ติดกระเป๋าเวลาผมพกไปไหนนู่นนี่นั่นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็น สอง ตัวนะครับ ก็อยากจะหามาอีก สาม ตัวนะครับ แต่กลัวเจ้านายมันกระโดดเตะยอดหน้าถามว่ามึงจะเอามาทำหาอะไรหาสแตกบอกทั้ง สาม ตัว <laughs> นะครับอ่ะมาดูโหมดของมันเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ โหมดแรกเลยเนี่ยคือกดเปิดเนี่ยจะเป็นโหมด โหมดแรงนะครับโหมดแรงกดทีเดียวนะ เออไอไอเนี้ยคือสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาคุณผู้ชมกดไปเนี่ยเดี๋ยวไหนวะเวลาคุณผู้ชมกดมันไปนะครับมันไม่ใช่แบบเอ่ออันเนี้ยคือเขาออกแบบดีไซน์มาสำหรับการวางตะแคงหรือ เผลอมือเผลอไปโดนหรือเอาไว้ในกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะฮะแล้ว ไออุปกรณ์อื่นไปโดนนะฮะเพื่อป้องกันมันกดเปิดเองนะครับเขาจึงเอาปุ่มไอปุ่มเปิดที่แท้จริงอ่ะเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นโดยทั่วไปอ่ะหลุบเข้าไปข้างในนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมกดเนี่ยต้องกดเข้าไปอีกนะฮะมันถึงจะติดนะครับเนี่ย อันนี้คือโหมด เนี่ย อันนะฮะอะไรก่อนอันนี้คือโหมดโหมดแรงของมันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งปั๊บ มันจะ drop ลงมานะครับคุณผู้ชมมันจะ drop ลงมานะประมาณนี้นะฮะ กดสามกดครั้งที่สามเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆมันจะเป็นไฟกระพริบนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส หรือแบบ เอ่ออะไรนะขออุบัติเหตุอะไรประมาณนี้แบบเอ้ยรถฉันเสียนะคุณเอาส่องไปเนี่ยคุณเห็นมาไฟกระพริบกระพริบเขาก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่านะครับ ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นไฟกระพริบประมาณนี้นะฮะหรือ advance กว่านั้นซื้อมาหลายๆตัวติดรอบห้องเปิดไฟเทคแม่งเลยดีกว่า เป็นไงเนี่ยคือข้อดีของมันนะครับคุณผู้ชม กดอีกครั้งหนึ่งปิดนะครับแต่มันจะมีโหมดเทอร์โบเทอร์โบอยู่นะครับ เหมือน หนึ่งจุดเก้า นะครับวิธีการก็คือ กดค้างไว้ปั๊บ นี่ กดค้างไว้ประมาณหนึ่ง สอง สามนะจะอันนี้คือโหมดเทอร์โบของมันนะครับคุณผู้ชมนี่คือโหมดเทอร์โบของมันนะ แรงแสบตาส่วนกระแสไฟมันกินเท่าไหร่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะ ปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟก่อนนะอันนี้ผมเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวจะปิดไฟแล้วมาลองกันว่ามันใช้ได้ดีขนาดไหนไป อันนี้ผมปิดไฟเพดานแล้วก็ปิดไฟโคมไฟนะฮะจะเหลือแค่ไฟ แอล อี ดี ข้างหน้านะครับผมจะเริ่มปิดไฟ แอล อี ดี แล้วนะปั๊บ ปิดไปดวงหนึ่งแล้วนะ อีกดวงหนึ่ง ปั๊บมาอันนี้คือมืดเลยนะฮะคุณผู้ชมมา เปิดหนึ่ง สอง สามเจ้าตัวเล็กอ้าวหาปุ่มไม่เจอเอ๊ะอ่ะ เฮ้ยเป็นไงเอาไว้ถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยแจ่มมากเลย <laughs> นะครับ อ่ะเปิดทีนี้จะ drop ลงมากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะ drop ลงมานะครับก็สำหรับการตั้งแคมป์นี่อย่างเงี้ยคือแบบอันนี้ถือว่าประหยัดไฟนะครับ คือโหมดแบบนี้นะกดอีกครั้งนึงจะเป็นไฟกระพริบผมขอหลับตาแล้วกัน เนี่ยประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยเปิดไฟเทคได้ <laughs> เป็นไงเป็นไงนะครับอ่ะต่อไปนะครับทีนี้จะมาดูโหมดเทอร์โบนะครับกดค้างไว้ หนึ่ง สอง สามปั๊บเฮ้ย อันนี้คือโหมดเทอร์โบของมันนะครับคุณผู้ชม พวกถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยโห happy มากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอปิดก่อน อ่ากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับมาทีนี้ โอ๊ยอ่าเล่นซะแสบตาเลยกู ผมดูในช่อง อีกช่องหนึ่งนะครับเขาบอกสเปคคร่าวๆนะครับก็น่าจะเชื่อถือได้นะครับเขาบอกสเปคคร่าวๆของมันนะครับบอกว่า แบตเตอรี่ของมันเนี่ยที่เขียนไว้ในโบชัวเนี่ยผมผมอ่านมาคร่าวๆนะครับประมาณห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ห้าร้อยมิลลิแอมป์นี่ก็ถือว่าน้อยนะแต่เขาทดสอบแล้วมันไม่ถึงห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับก็ประมาณเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบกว่ามิลลิแอมป์อะประมาณนั้นน่ะ ถามว่ามันเยอะขนาดไหนประมาณไหนวะประมาณหูฟังบลูทูธของคุณผู้ชมอะความจุนะฮะประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะคร่าวๆเดี๋ยวให้ผู้รู้มาตอบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอา อุปกรณ์ทำมาหากินก่อน และมันก็คือพระเอกของเรานั่นเองตัววัดไฟนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ เอ็น บี สี่สิบแปด นะครับคุณผู้ชมไปหาซื้อได้ราคาเท่าไหร่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับ วิธีการวัดผมเห็นเขาวัดนะ เราก็จะมาใช้บ้างนะครับ power bank หนึ่งตัวนะครับเสียบเข้าไปเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้องเสียบผ่านไอ้ตัวนี้นะฮะ ให้มันขึ้น reboot ออกมาแล้วก็เอาเสียบกับไฟที่เราจะใช้งานนะฮะก่อนเออลืมบอกคุณผู้ชมไอ้ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันคือแม่เหล็กนะครับเขาออกแบบดีไซน์มาสำหรับเออไปติดฝากระโปรงรถเวลาซ่อมรถหรืออะไรที่แบบมันสามารถติดได้อะโดยที่ไม่ต้องเอาไปวางหรือเอาไปอะไรนะครับซึ่งทำออกมาได้สะดวกมาก ดีนะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่ระบายอะไรนะระบายความร้อนนะครับทีนี้ไปดูในคลิปอ้าวเขาบอกว่าเป็นแม่เหล็กนี่หว่า เกือบหน้าแตกแล้วกู อ้าวไหนวะ พร้อมไหม นี่นะฮะ ผมจะเปิดเลยนะโหมด เปิดครั้งแรกนะฮะคือโหมดแรกนะนะครับคุณผู้ชมกินกระแสไฟเท่าไหร่ สี่ร้อยมิลลิแอมป์ไอตัวเขียวๆตัวกลางนะครับคุณผู้ชมสี่ร้อยมิลลิแอมป์นะฮะ ก็ประมาณสองวัตต์นะครับไฟห้าโวลต์นะครับทีนี้ มา โหมดประหยัดไฟปุ๊บ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิลลิแอมป์นะครับก็ประมาณสี่ร้อยมิลลิแอมป์แหละง่ายๆนะครับก็ไม่ได้กินแตกต่างกันมากมาย ไฟกระพริบ อ่ะ พอๆกันนะฮะ drop ลงมานิดหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู โหมดเทอร์โบ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันก็สี่ร้อยมิลลิแอมป์หรือมันชาร์จมาอ๋ออันนี้มันชาร์จด้วยนะฮะทีนี้มาดูโหมดเทอร์โบของมันนะครับ นี่ กินประมาณนี้ สี่จุดสี่ห้า นะครับถือว่าก็ ไม่ได้กินแตกต่างกันมากนะครับ ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆถ้าผิดพลาดประการใดขอ ผู้รู้มาตอบให้ด้วยนะครับผมก็ทำตามเขานะครับคือเห็นเขาทำมาอย่างนี้นะครับว่าเขาวัดกันอย่างนี้นะนะครับผมก็เลยวัดให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะครับ มันอาจ เดี๋ยวก่อนนะขอปิดไฟนิดนึงไม่ปิดว่ะอ๋อ โอเค คือไอ้ตัวนี้ผมหาวิธีวัดมันไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าจะวัดมันใช้มา มัลติมิเตอร์เนี่ยมันอาจจะต้องถอดนะครับแล้วเอาไอ้สาย probe อะไปแตะกับขั้วบวกขั้วลบของมันนะครับแต่ทีนี้ จะให้ไปถอดมันเนี่ยคุณผู้ชมดูดิผมจะไปถอดตรงไหนอะ แล้วก็ยังไม่มีเวลาถอดจริงๆจังนะครับถ้าจะถอดก็คงผมว่า นี่มันบล็อกมาไงวะ เนี่ย ผมหาตรงถอดไม่เจออะ ให้ผู้รู้เขามาตอบแล้วกันนะครับ นั่นแหละก็คงจะวัดได้แบบนี้นะครับคือวัดตามเขาที่ผมไปดูอีกคลิปหนึ่งมาอะไรนะคุณช่อง เอ่ออยู่ดีๆอ่ะลองลองไปดูเขารีวิวไว้ได้นะครับวิธีวัดกระแสไฟของเขานะครับแต่ผมวัดได้แค่นี้ก็คือบอกได้แค่นี้นะครับประมาณนี้ก็ประมาณเท่าไหร่สี่ร้อยมิลลิแอมนะครับสี่ร้อยมิลลิแอม เห็นเขาวัดตอนนั้นก็ประมาณนี้แหละสี่ ห้า หก หกร้อยนะครับ ทีนี้แบตแบตมันประมาณที่เขาวัดมานะครับประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเกือบเกือบสามร้อยมิลลิแอมเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเปิดโหมดสุดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่สามสิบนาทีประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคนะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเปิด เปิดแบบโหมดประหยัดอ่ะมันก็จะอยู่ได้สักระยะหนึ่งเลยนะครับไม่รู้สเปคแบตเตอรี่ของมันจริงๆนะฮะแล้วผมหาวิธีวัดยังไม่ได้นะครับนอกจากอะไรอ่ะใช้ให้มันหมดแล้วชาร์จขึ้นมาใหม่แต่มันก็อาจจะไม่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปอ้างอิงเขาแหละเขาทำออกมาได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือช่างคนนั้นเขาใช้จนแบตเตอรี่มันหมดนะครับแล้วก็ชาร์จขึ้นมาใหม่นะฮะก็ได้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิแอมป์ก็ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมนะนะครับทีนี้เรามาสรุปว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับ คนที่เหมาะกับมันก็คือสายแคมป์สายแคมปิ้งเนี่ยผมว่าเหมาะนะครับคือมันเล็กนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่พกพาที่มันเล็กนะครับหรือสายเดินป่านะครับก็สามารถเอาไปได้นะครับหรือสายอะไรถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับที่ผมนึกออกนะก็ประมาณนี้นะฮะ ผมว่าเหมาะนะครับ แต่มันอาจไม่ได้ตอบโจทย์หมดทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าขนาดของแบตเตอรี่มันน้อยนะครับ แบตเตอรี่ของมันน้อยเกินไปนะครับที่จะใช้แบบโอ้โห สาม สี่ ห้า ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องหา power bank ไปชาร์จมันด้วยนะครับแต่ถ้าถามว่า ถ้าเป็นผมอ่ะผม happy กับมันไหมผม happy นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ผมเคยมีไฟที่ <laughs> คือไม่อยากจะบอกเลยอะนะครับนี่ มันคือไฟฉายหลายคนคิดว่ามันคือไฟฉายหลายคนอาจจะบอกมันเป็น power bank นะครับยี่ห้อนี้นะครับ Nitecore นะครับ ผมซื้อมาเพื่อที่ผมจะเอามาเป็นไฟในการส่องสว่างในการทำวิดีโอนะครับหรือถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณผู้ชมว่าเฮ้ยเอาไฟฉายมาทำวิดีโอเนี่ยนะมันมันใช่เหรอไอ้หนวดมันมีโหมดนี้นี่นะครับ นี่อย่างนี้และตูดเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับวัสดุอุปกรณ์ดีมากราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย พูดดังไม่ได้เดี๋ยวอีแกไม่ได้ยินนะครับเนี่ยแล้ววิธีเปิดออกมานะครับเปิด ปั๊บ นี่เห็นไหมบิดครั้งแรกบิดครั้งที่สองบิดครั้งที่สามมันก็จะสว่างสว่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วมีโหมดกระพริบแต่ผมซื้อมาประมาณเท่าไหร่ ไม่ถึงปีนะครับประมาณหกเดือนคือหมดประกันง่ายๆนะครับเอาง่ายๆว่าประกันมันหกเดือนนะครับ ยังไม่ได้เอาไปตั้งแคมป์ที่ไหนเลยยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยและยังไม่เคยตกเลยแต่มันไปแล้วนะครับมันไปแล้วคือยังไงคือบิดอีกปั๊บ ได้แค่นี้ครับ ความสว่างแม่งอยู่แค่นี้และกระดับอยู่แค่นี้ คือจากที่แบบบิดครั้งบิดครั้งแรกเนี่ยมันจะสว่างแค่นี้บิดครั้งที่สองเนี่ยมันจะสว่างมากขึ้นบิดครั้งที่สามก็จะสว่างมากขึ้นนะครับแต่ นี่คือราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ กับยี่ห้อ Nitecore นะครับ คือ ถึงแม้ผมจะเจอตัวแจ็คพอตมันอาจจะเจอตัวแจ็คพอตนั่นแหละ แต่ผมก็ชอบมัน คือชอบแบรนด์นี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าหลากหลายอุปกรณ์ของเขานะครับ เดี๋ยวผมสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น power bank สิบแปด วัตต์นะครับ แต่มันเป็นหัวเฉยแล้วมียางอ่ะ แล้วเอามาใส่ถ่านรุ่น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะฮะรุ่นนี้เดี๋ยวผมให้ดูอยู่ไหนวะ เอามาใส่ถ่านกับรุ่นนี้นะครับ มันก็จะจ่ายไฟที่ สิบแปด วัตต์นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับกำลัง landing มาจากจีน ออกเพิ่งออกจากเซินเจิ้นน่ะนะครับ นั่นแหละเราเลยมีความรู้สึกว่า แล้วตัวนี้มันใช้ถ่านอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ ซึ่งมันเป็นถ่านที่หาง่ายหัวนูนนะครับเขาแนะนำผมไลน์ไปถามเขาเลยนะ เขาบอกว่าใช้หัวนูนดีที่สุดพี่ เพราะว่าทำไมถึงเป็นหัวนูน เพราะว่าหัวนูนเนี่ยมันจะมีแผงวงจรนะครับ ถ้าใช้ถึงระดับที่มันตัดเนี่ยอาจจะ สองจุดห้า ค่าความดันของมันนะครับมันอาจจะตัดหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ มันอาจจะตัดทำให้แบตของเรามันไม่เสื่อมไม่เสียนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวแบนเนี่ยมันไม่มีแผงวงจรนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะ ผมก็เลยได้แต่เก็บซากของมันไว้นะครับ ผมยังงงมากเลยอ่ะ ผมไม่ได้เอาไปเอาไปเปิดค้างไว้อะไรเลยนะ ซื้อมาเนี่ยนับครั้งเปิดได้เลยอ่ะ เพราะยังไม่ได้ไปทริปเลยอ่ะ แต่มึงไปแล้วอ่ะ มึงไปก่อนกู โอ้โห นั่นแหละนะครับ เนี่ยผมเลยบอกว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย มันดีกว่าตัวนี้ เพราะว่าหนึ่งราคามันแค่เจ็ดสิบบาท อันนี้ หนึ่งพันหกร้อย แต่แบบคือถ้ามันพังไปคุณผู้ชมก็ซื้อใหม่หรือซื้อสำรองไว้เลย ตัวที่สองตัวที่สามซื้อไว้ ผมมีสองตัวนะฮะ ผมถึงบอกว่าคือมันไม่ มันไม่ช้ำใจเท่ากับไอ้ตัวแพงๆอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่แบบเออมันตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของที่ราคามันถูกกว่า ถ้ามันพังมันไม่เป็นไรนะครับ และมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่แบบมันเขาเรียกอะไรนะ มันล้ำเกินไปอ่ะนะครับ ทีนี้อยากจะบอกว่าหลายหลายหลายคนได้ไปดูคลิปอื่นมานะครับเขาอาจจะบอกว่า เอ้ยมันมันไม่ดีมันเปิดได้แป๊บเดียวมัน แล้วไฟมันแข็งมันกระด้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไปอ่านคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณผู้ชมพอใจกับแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับ มันออกแบบมา ตอบโจทย์ในบางเรื่องในบางในบางคนนะครับเขาไม่คงไม่ได้ออกแบบมาสำหรับคนทุกคนนะครับ ฉะนั้นความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าคุณผู้ชมต้องการใช้เพียงแค่นี้เหมือนอย่างผมใช้แบบทำไฟวิดีโอนะครับ หรือแบบพกออกไปด้านนอกหรือแบบเออไอไฟเพดานรถมันเสียเงี้ยไอตัวนี้มันตอบโจทย์นะครับ หรือพกเข้าไปในป่าที่ไหนก็ได้นะฮะพกเข้าไปในเทคไปเปิดกับเขาด้วย มันก็ได้นะครับ ไอตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเฮ้ยมันจะมาแทนแบบไฟคาดหัวแบบส่องกบอะไรประมาณนั้นน่ะแบบเฮ้ย ทำงานได้เป็นชั่วโมงส่องสว่างมีหลายโหมดมีเทอร์โบมีนู่นนี่นั่นเนี่ย ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมจะซื้อเนี่ย ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าซื้อเอามาทำไม ไม่ใช่แบบโอ้ยซื้อมาเพราะเขารีวิวว่ามันดี มันดีแค่บางเรื่อง มันไม่ได้ดีหมดทุกเรื่องนะครับ เต็มสิบผมให้เท่าไหร่ เต็มสิบตัวนี้ผมให้ ความชอบนะ ความชอบนะฮะ ไม่ไม่เกี่ยวกับ เอ่ออะไรทั้งหลายแหละผมให้ เก้า เต็ม สิบ ครับ ถึงแม้ว่าแบตมันจะน้อยนะครับ ถึงแม้วัสดุมันอาจจะไม่ได้ดูดีที่สุด ดูแพงที่สุด ดูแข็งแรงมากที่สุดนะครับ แต่ผมพอใจกับมัน คือพกกับพกใส่กระเป๋ากางเกงได้อะคุณผู้ชม เนี่ย happy แล้วนะฮะ happy สำหรับวันนี้ไปก่อน